ไซยมาบ้านนอกเนี่ยฉันไปเนี่ยเราอยู่ในบ้านเราอาจจะโอ้โหเนาะที่ไหนโดนผ่องสูงแม่นโดนหมู่เดียวหมู่เก้า ตำบลนะเจ้าแล้วก็ไซย่อยนะเจ้าไซย่อยนี่หนึ่งหมู่บ้านกรมสื่อมวลชนจังหวัดแพร่ต้องลีแล้วของเพ เมืองรองถามว่าเมืองนะเจ้าก็ไม่พี่น้องก่อนที่ผ่านมาเนี่ยผู้ว่าราชการแพร่นะเจ้า ท่านนายกเราก็ แพร่สิบสี่หมู่ เหลือหมู่สิบเอ็ดก็คือบ้านมณีวันนะเจ้าเจ้า พอตัวเลขหน้าวันท่านนายกเรากาชาดจังหวัดแพร่ท่านเจ้า เจ้าวันนี้นะเจ้าความรักความอบอุ่นนะเจ้านะเจ้าจะสังเกตว่ามีทหารนะเจ้า แล้วก็นอกจากนั้นที่ผลเจ้า แล้วก็ แล้วเครื่องจากการองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ภายใต้การนำของท่านนายกอนุวัฒน์วงศ์วรรณแต่วันนี้นายส่งตัวแทนมาคือท่านรองนายกท่านพิภพฐานะวุฒิพงษ์เจ้า กับท่านรองปลัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เจ้า อ่าเจ้าเนาะอ่านี่จากท่านรอง และเจ้า ค่ะภูมิภาคที่หนึ่งเชียงใหม่เจ้า นี้ แล้วก็นอกจากนั้นนะเจ้าก็ยังมีในส่วนของทีมบริหารนะเจ้า ค่ะ
นะครับก็ครั้งที่แล้วก็ประมาณเดือนสิงหาคม นะครับกับเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับและคือ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งเหมือนที่ท่านพิธีกรได้นำเรียนไปก่อนหน้านี้นะครับว่าหมู่บ้านครับโดนผลกระทบจากน้ำท่วมไปทั้งหมด สิบสี่ หมู่บ้านนะครับ สองพันเก้าร้อย หกพัน ห้าร้อยเจ็ด คนนะครับเผชิญภายในระยะเวลาไม่ถึงปี นะครับตรงนี้นะครับ
ส่วนราชการนะครับท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขอขอขอท่านกราบนมัสการพระคุณเจ้าด้วยนะครับนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทางท่านนายก เทศบาลนะครับตำบลป่าแมตนะครับแล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับชาวจังหวัด แพร่นะครับที่ตำบลป่าแมตซึ่งเป็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับในฐานะที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับผู้อำนวยการ สถานการณ์นะครับผู้บัญชาการเหตุการณ์นะครับก็ต้องกราบขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ไม่สามารถป้องกันอุทกภัยนะครับให้ไม่ให้เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดแพร่ได้นำเรียนนะครับ จากพายุโซนร้อนวิภานะครับก็นำ น้ำนะครับจากฟากฟ้านะครับเป็นจำนวนมากนะครับมาอยู่ในพื้นที่ของสี่จังหวัด นะครับตั้งแต่เชียงรายพะเยาน่านแพร่นะครับซึ่งในปริมาณน้ำฝนที่ลงมานั้นนะครับทุกท่านคงได้ทราบข่าวแล้วจากจังหวัดน่าน นะครับสถานการณ์ต่างๆขึ้นนะครับ
ยืนตรงตรงหน้าเลยนะคะอันดับแรก
ยกอะไรนะ
พร้อมแล้วนะคะเรียนเชิญค่ะมอบค่ะ
ครับ
เริ่มเลยค่ะ
เชิญเลยครับ นะครับผมหนักหน่อยนะ ที่บ้านอยู่กันกี่คน สามคนเออ เออ เออ
ค่ะ
เอ่อ ครับส่งเข้าไปใน
พี่พี่ติ๊กสุมาเตอร์เด้อ
นะครับในส่วนราชการของในแต่ของเขานี่นะครับ และกับต่างจังหวัดนะครับ
มอบถึงแถวที่สี่นะคะ ถอยลงไปอีกสองถึงสามแถวยิ้มตัวเด้อแม่เด้อทรงสายตาจุ่มจุ่มมาใจให้กันนะแม่นะ กำลังใจให้ยายทุกท่านเนาะแม่ให้แม่นะก็เปิดให้แม่นะ เออชื่นใจไว้เนาะ ส่งกำลังใจฝนมันตกมาเมื่อไหร่เป็นสุโขทัย สถานการณ์เนาะแม่เนาะ